เอาสิทุกคนนี่สายใต้เซ็นเตอร์วันแรกนะจ๊ะของการเช็คอินที่ บ้านคุณตุ๊กที่พักนะครับใกล้ๆกันเลยติดกับสายใต้ใหม่เลยทุกคนที่ยามค่ำคืนราตรีแรกนะฮะเดี๋ยวจะพามาคร่าวๆก่อนทุกคนทั้งของกินของใช้ นี่ฮะ เป็นแนวถนนคนเดินแบบทุกคน โอเคเนาะบรรยากาศเลิศๆของกินเพียบๆนี่ฮะ โอ้ยผักฟรีไม่อั้นขนมจงขนมจีน อุ้ยน่าสนใจเนาะเป็นมุสลิมอุ้ยตาดูผักสิทุกคน อ๋อ เนาะ อุ้ย เขาจะต้อนรับเราไหมอะทุกคนช่องเล็กๆอุ้ยดูสิ กุ้งระเบิดทุกคนอย่า อุ้ย น่าสนใจเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะมานี่คืนแรกดูไปก่อนเนาะทุกคนจ๋าอย่าเพิ่งกินค่ะเมื่อกี้เพิ่งไปกินราดหน้ากับผัดซีอิ๊วมาทุกคน ค่อยๆเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยข้าวหมกไก่ก็มาทุกคนจ๋า ที่ทอดอะไรจ๊ะ ทอดอะไรมันฝรั่งเหรอจ๊ะ อืมอ้ายทุเรียนดูสิทุกคนทุเรียน นะฮะอุ้ย คือมะม่วงเบาทุกคนมะม่วงเบาจ้ะ โล140ทุกคนมะม่วงเบาหาดใหญ่ดังมาก นะฮะ โอ้นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่
ได้ครับเอาน้ำปลาหวานอะไรด้วยไหม ปลาหวานกะปิปลาร้าข้าวคั่วมีนะครับ
ลูกว่ายักษ์30 บาท
ได้ครับกระปุกหนึ่งนะ
โอ้ยนี่เขากินอะไรกันเนี่ย โอ้ยยำ20จ้ะทุกคนจ๋าทุกอย่าง20 บาทเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไหมเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าเราจะมากินหรือว่ามาทำงานกันแน่ทุกคน เอออย่าเห็นแก่กินมากนะทุกคนจ๋ามาที่พักแล้วก็ต้องอยู่กับที่พักเยอะๆจะได้ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าสายใต้ใหม่ของโลกเราเนี่ยมีครัวบ้านคุณตุ๊กอุ้ยข้าวขาหมู ข้าวขาหมู อ๋อหมายตาไว้แล้วทุกคนจ๋าจดเบอร์ไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะได้ติดต่อล่วงหน้าไงต้องบอกมารยาทเขาสิจ๊ะว่าถ้าเกิดเราจะมาถ่ายทำเนี่ยทีมงานหนึ่งเดียวในโลกนะฮะจะยินดีต้อนรับไหมอุ้ยนี่แม่บัวลอยแม่ยิ้ม ใครชอบกินบัวลอยมาเลยค่ะทุกคน อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยขิงดองทุกคนจ๋าขิงดองค่ะ อันนี้จะเป็นขนมปากหม้ออ๋อก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจ้ะทุกคนเป็นแนวอิสลามนะฮะทุกคนจ้ะ อ๋อบรรยากาศดีจังเลยทุกคนจะอากาศดีไม่ร้อนมีทุเรียนด้วยนะ โอ้ยหอมหมูทอดไอ้หมูทอดขายตรงข้ามกับมุสลิมเนาะ นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมุสลิมแต่ว่าหมูทอดมาขายประกบเลยค่ะทุกคนจ๋า โอเคเนาะเนี่ยเดินมาอุ้ยดูหมาน่ารักมากเลยค่ะ นะฮะนึกถึงงานวัดทับกระดานพุ่มพวงดวงจันทร์นะเดี๋ยววันจันทร์ค่ะเรานอนที่นี่3 วัน 3 คืนแล้วก็จะใช้ห้องให้มีประโยชน์ที่สุดไลฟ์สดบอกต่อว่าที่สายใต้แห่งเดียวในโลกนี้ มีที่พักน่ารักน่ารักอย่างบ้านคุณตุ๊กทุกคนบรรยากาศดีอากาศดีทุกคนจ๋า เดินมาสายใต้เซ็นเตอร์กลางคืนตอนเย็นก็ แบบสบายๆชิลๆอู้ยิ่งใหญ่ไพศาลทุกคนดูสิ